สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ครับ ที่ผมนำเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธ มาลงรีวิวและหรือคอนเทนต์นะครับ ก็เป็น อี พี ที่สามครับ หรือที่สี่นะครับ อี พี นี้ผมก็นำเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นำมาลงรีวิวครับ เผื่อพี่ๆน้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็จะบอกเก้าเล่าสิบนะครับ เพื่อจะเป็นพอพอจะเป็นวิทยาทานให้แก่ทุกคนที่ได้มาเห็นคลิปนี้นะครับนะ ก็เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ครับ เป็นรุ่นแรกของหลวงปู่ท่านที่ท่านสร้างมา ก็มาดูกันครับ พื้นผิวของเหรียญนะครับ พื้นผิวของเหรียญจะมีเส้นสายฝนนะครับนะ จะมีเส้นสายฝนอยู่ตามเนื้อผิวของเหรียญครับ แต่เหรียญนี้มีจานอักขระนะครับ เหรียญนี้มีจานอักขระ ก็เลยดูดูคล้ายๆเส้นสายฝนนิดนึงนะครับนะนี่ครับ จะเป็นเส้นๆ วิ่งอยู่ข้างๆ ของ หลวง ปู่ท่านนะครับนะ และ ตัวหนังสือจะคมชัด เม็ดตา จะคม นะครับ ด้านหน้าของเหรียญ นะครับ และขาดไม่ได้ก็คือว่าจุดนี้ก็คือว่าจุด ติดออกมาจากบล็อก นะครับ ติ่งตรงนี้ อยู่บนไม้เอกครับ จะ ติดออกมาจากบล็อก ในการ ปั๊มณตอนนั้นนะครับ การแกะบล็อกการปั๊มของ ช่าง ครับ มาดูด้านหลังของ เหรียญนี้กันดู กันนะครับ ด้านหลังของเหรียญนี้ก็มีจานอักขระนะครับ มีจานอักขระเหมือนกัน แต่จะชัด จะตื้น หรือ ไม่ชัดก็ อยู่ที่การ เก็บรักษานะครับ ถ้าไม่เลี่ยมไม่ ถ้าไม่เลี่ยมกรอบก็มาแขวนก็อาจจะสึกได้ นะครับนะ เนี่ยครับ อีกหนึ่งจุดนะครับนะ ตรง ตรงนี้ครับ จะมีเส้น เส้นขนแมวผ่าลงมาจากยันแปดทิศนะครับ อันนี้ถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยณที่นี้นะครับ และ อีกหนึ่งจุด คำว่าที่ระลึกนะครับ ที่ระลึก ฉลอง พระประธานนะครับ ใต้พอพานนะครับจะมีเส้นขนแมว วิ่งเชื่อมต่อกับยันแปดทิศนะครับ เชื่อมต่อ ถ้าของเก๊ก็จะตื้นเบอร์ อาจจะไม่ชัด ไม่คม นะครับ และก็ ก็เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญพิเศษ คือว่ามี จานอักขระ ของ หลวงลายมือของหลวงปู่ท่าน นะครับ ที่ ที่ ตัดสินได้ได้ง่ายว่าและความมั่นใจ ว่าเป็นของแท้ นะครับ แล้วก็ ดูด้วย ว่าถ้าพี่ๆคนไหนน้องๆ เอฟ ซี คนไหนที่มีเหรียญ เหมือนกันตอนนี้นะครับ ก็ เอามาเปรียบเทียบ ดูก็ได้ว่า หรือว่าเพิ่งเช่ามา การรอยจาน รอยขีดขีดข่วนๆนะครับ คือหมายถึงรอยจานอักขระ ของหลวงปู่ท่าน นะครับนะ เป็นรอยใหม่หรือรอยเก่า นะครับนะ ต้องวิเคราะห์ วิเคราะห์ดู และ แยกแยะดูว่า เป็นรอยใหม่หรือรอยเก่านะครับ ถ้ารอยใหม่ เป็นรอยใหม่ๆที่ขีดขีดข่วนข่วน ก็ แล้วก็ต้องมาวิเคราะห์กันอีกว่า ขีดข่วนมา มาเหมือนกับ เนื้อผิวของเหรียญหรือเปล่า หรือว่า ขีดข่วนหรือหรือว่า รอยรอยนั้น มาแต่ดั้งแต่เดิม นะครับนะ นี่ถึงว่า ถึงจะ ตัดสินใจได้ว่าเหรียญนั้นเป็นเหรียญแท้รอยจานแท้ ที่ ผ่านกาลเวลา ของหลวงปู่ท่าน สร้างมานะครับ ก็เหรียญด้านหลังก็ประมาณนี้ครับ จะมีรอย เจาะของรูรูของห่วงรูห่วงของเหรียญนะครับนะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหน สนใจหรือว่า มี มี อยากจะปรึกษาหรือว่า หรือว่าให้ผม ส่งเสริมให้ผม สร้างสรรค์ในทางที่ ดีกว่านี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ เพื่อจะเป็น ประโยชน์ แก่ผมเองและผู้อื่นนะครับ อันนี้ผมก็ อี พี นี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับที่นำมาเสนอ ครับ เออ ยังยังไม่เห็นด้านขอบเหรียญครับยังไม่ดูด้านขอบเหรียญ นี่ครับด้านขอบเหรียญของ ฝั่งซ้ายขององค์พระนะครับ อันนี้เหรียญเดิมๆครับผม ที่ ที่เก็บรักษาไว้ไม่ค่อยได้ใช้ ครับผม ไม่ได้ไปเลี่ยม ขึ้นคอ นะครับ ก็รอยตัด ประมาณนี้ครับ ขอบรอยตัดขอบด้านหน้าจะมี สองเส้นนะครับ จะมีสองเส้นประมาณนี้ นะครับ อาจบางเหรียญก็อาจจะชัดมั่งไม่ชัดมั่งก็เป็นไปได้ครับ แต่ก็ดูสังเกต องค์ประกอบรวมๆกัน นะครับนะ ก็คือว่า ผมก็มีเจตนา ก็อยากให้ ผู้ที่สนใจ หรือว่าชอบในด้านที่ พระเครื่องพุทธคุณ และ พุทธศิลป์ นะครับ จะได้ จะได้สบายใจ และอีกอย่างก็ แต่ละเหรียญ เหรียญ เหรียญนี้ ในตอนนี้ก็ ถ้าเปรียบเป็นราคาหรือว่า เป็นด้านมูลค่านะครับ เปรียบเปรียบเป็นมูลค่าก็คือว่า เพียงเท่านี้ หลักแสนหลักล้านหลักแสนอยู่หลักแสนต้นๆ ครับ แต่ ถ้าวันข้างหน้าอาจจะมากกว่านี้ก็เป็นได้ ครับผม มีพระแท้ ไม่เสียหายครับผม นะครับนะ ฝากผมก็ฝากกดไลค์กดไลค์กด ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ